เกี่ยวดรใจเพชรกล้าชนเป็นอย่างยิ่ง เจริญธรรม หมู่มิตรทุกๆท่านครูทุกๆท่านครูทุกๆท่านและผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับ ผมชื่อประพันธ์ โพธิ์คำ ชื่อเล่นว่าเท่ ชื่อทางธรรมว่าใจถึงศีล พำนักอยู่ที่เมืองดัลลัสมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นจิตอาสาประจำ เมืองดัลลัสมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นนักศึกษา สถาบันวิชชาราม ปีนี้จำไม่ได้ เพราะไม่เคยจำ แล้วก็เป็นหลักสูตรหลักสูตรแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลก นะฮะ ก็ มีเรื่องที่จะต้องมาส่งการบ้านก็คือ เรื่องวันนี้นี้เองที่ เขาเรียกว่า อะไร ทุกข์หายฉับพลัน ทุกนี้ไม่ใช่เกิดจากอะไรเกิดจากความวิตกกังวลแต่ไม่เครียดนะฮะ พอทุกข์หายพอเกิดขึ้นเนี่ยพอเกิดขึ้นเราก็นึกถึงบททบทวนธรรมเลย เพราะว่าเป็นการบ้านการบ้านที่จะต้องทำเนี่ยทำการทำการส่งข้อความให้เพื่อน ที่จะต้องทำส่งข้อความส่งข้อมูลให้เขาที่จะไปทำวิทยานิพนธ์ มันก็เกิดความกังวลว่าเอ๊ะเราจะทำทันไหมเพราะว่ายิ่งทำไปข้อมูลมันยิ่งลึกขึ้นลึกขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พอมันก็ทำให้เกิดวิตกกังวลหน่อยๆว่าเอ๊ะเราจะทำให้ทันไหม ก็ไม่แน่ บังเอิญได้ได้ฟังธรรมะ ช่วงกลางวันของมลรัฐเท็กซัสท่านอาจารย์บอกว่า บททบทวนธรรมที่ว่า ความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงาน ความสำเร็จของใจอยู่ที่ใจ ถ้าเราไม่ ไม่ชอบไม่ชัง มันจะเสร็จก็ได้ไม่เสร็จก็ได้ มันก็เลยทำให้เราคลายใจพอคลายใจเสร็จปั๊บเนี่ยความทุกข์ที่มันเราเราเกิดจากวิตกกังวลมันก็หายทันทีไปเลย แล้วก็ทำให้เราโล่งอกไปแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ต่อไป ก็การบ้านมีแค่นี้แหละครับเจริญธรรมครับ
อนุโมทนากับอาเทค่ะ ก็บททบทวนธรรมนะคะก็ช่วยเราได้ทุก ช่วยช่วยเราได้อยู่เสมอเสมอนะคะเวลาเราทุกข์ใจค่ะ ก็บทนี้ก็ได้ ไม่ใช่แต่อาเทนำมาใช้นะคะพี่น้องเราก็ต้องนำมาใช้บ่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะว่า เนื่องด้วยจาก ภาระหน้าที่เนาะกิจกรรมการงานมันก็มากขึ้นแล้วก็บางบางส่วนก็ก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนมันก็พอเราทำไปเราก็รู้สึกว่าอยากอยากจะให้งานอันนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ
ครับสาธุครับ
ท่านใดจะเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะถ้าถ้าไม่มีพี่น้องท่านใด มีไหมคะถ้าไม่มีพี่น้องท่านใด พี่โสภาคะท่านต่อไป
ค่ะเชิญคุณครูเวียงทองเลยค่ะ คุณครูเวียงทองสะดวกไหมคะ
ค่ะ สะดวกค่ะคุณลุ
เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะคุณรู้ทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อเวียงทองนุ่นภักดี ชื่อเล่นชื่อปลานะคะ อายุ สี่สิบห้า ปี อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น นะคะ อ่า เป็นผู้ควบคุ้น ใหม่นะคะ สวนป่านาบุญหนึ่ง ภาคอีสานนะคะ แล้วก็เป็นนัก นักศึกษาสถาบันวิชชาราม อริยปัญญาตรี ชั้นปีที่หนึ่ง และแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตรประกาศนียบัตร หก เดือนนะคะ จะมาขอส่งการบ้าน วันนี้จะส่งการบ้านในหัวข้อเรื่อง
โอ้โหหน้าไม่ไม่รู้
กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกค่ะ อ่า ก็ว่าจะขออนุญาตให้พี่เลี้ยงนะคะ ก็คือ อ่า พี่ออนวิภากล้าในธรรมนะคะ ช่วยแชร์ภาพด้วยอะค่ะ